الله أكبر الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงประสบแด่ พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม รายการสนทนาภาษาฮัจญ์กับดาน่ากรุ๊ปนะครับที่กลับมาพบกับพี่น้องเป็นประจำ ทุกค่ำคืนของวันพุธนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงเวลา อาซานละหมาดอิชะ พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับวันนี้ นะครับ ผมทำหน้าที่นะครับในการที่มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องนำ เสนอข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหว ที่เกี่ยวข้องกับกิจการฮัจญ์ทั้งในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้นำเสนอนะครับ ถึงเรื่องของกิจกรรมความเคลื่อนไหวนะครับของแวดวงฮัจญ์ในประเทศไทยนะครับว่ามีการฉีดวัคซีนสำหรับฮุจญาจที่ลงทะเบียนอยู่ในระบบนะครับเป็น วัคซีนแอสตราเซเนกานะครับโดยการประสานงานนะครับของผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์นะครับและได้รับความอนุเคราะห์จากสบคนะครับ แล้วก็ ผมยังแจ้งนะครับว่าเราต้องรอนะครับรอความเคลื่อนไหวความชัดเจนทางการซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับ ข่าวข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮัจญ์ปีนี้จะได้ไปไหมคนนอกประเทศจะได้ไปไหมคนไทยจะได้ไปไหมเนี่ยนะครับก็ มีความชัดเจนแล้วนะครับ จากกระทรวงกิจการฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับที่ประกาศนะครับมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับว่า จากการ ประเมินสถานการณ์นะครับจากการ ชี้แนะให้คำแนะนำนะครับของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับองค์การอนามัยโลกนะครับกับทางการซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็การห่วงนะครับในเรื่องของความปลอดภัย นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงระบาดอยู่นะครับในระดับภูมิภาคนะครับแล้วก็ในระดับโลกเนี่ยนะครับกระทรวงกิจการฮัจญ์ก็เลยประกาศนะครับว่าฮัจญ์ปีนี้นะครับยังคงมีการดำเนินการแล้วก็เปิดโอกาสให้ พี่น้องฮุจญาตได้เดินทางเข้ามาประกอบพิธีฮัจญ์นะครับในปีนี้เนี่ยนะครับเป็นจำนวน หกหมื่น คนนะครับแต่ว่าจำกัดเฉพาะคน ซาอุดิอาระเบียแล้วก็คนต่างชาติ ที่มีถิ่นพำนักอยู่ในซาอุดิอาระเบียเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวแล้วก็เป็นความชัดเจนนะครับจากกระทรวงกิจการฮัจญ์แล้วก็อุมเราะห์ของซาอุดิอาระเบียนั่นก็หมายความว่า ฮุจญาจจากประเทศไทยเนี่ย นะครับก็ในปีนี้ก็ยัง ยังคงต้องต้องรอต่อไปนะครับซึ่งในกิจการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนิน การลงทะเบียนนะครับของฮุจญาจที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับในปีนี้เนี่ยที่ทางการซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้ประกาศออกมาเนี่ย มีเงื่อนไขนะครับสำคัญสำคัญหลายข้อด้วยกัน ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็เป็น เงื่อนไขที่ มีแนวโน้มนะครับแล้วก็ทิศทางที่ดีนะครับที่บอกที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า จากเดิมที่ มีข้อกำหนดนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขของซาอุดิอาระเบียที่ออกมาใน ช่วงของ หลังจากเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับที่บอกว่าคนที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับก็จำกัดอายุไม่เกินหกสิบ นะครับแต่ใน ข้อเท็จจริงนะครับในทางปฏิบัติหลังจากที่มีการประกาศความชัดเจนออกมาแล้วเนี่ยนะครับทางการซาอุดิอาระเบียก็ประกาศว่า คนที่จะไปทำฮัจญ์ในปีนี้เนี่ยนะครับก็อนุญาตให้ นะครับตั้งแต่อายุสิบแปดปีจนกระทั่งถึงอายุหกสิบห้าปี นะครับโดยคนที่ประสงค์จะไปฮัจญ์ในปีนี้เนี่ยนะครับจะไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้เนี่ย นะครับก็ไม่ไม่จำกัดสัญชาตินะครับไม่จำกัดเพศนะครับจำกัดอายุสิบแปดไม่เกินหกสิบห้าปีนะครับแล้วก็ เงื่อนไข สำคัญ นะครับเงื่อนไขสำคัญก็คือว่า ในระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่เคย ไปประกอบพิธีฮัจญ์เลย นะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ที่สำคัญนะครับข้อหนึ่งนะฮะก็คือให้สิทธิ์คนที่ยังไม่เคยไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับในระยะเวลาห้าปีแล้วก็เงื่อนไขอีกประการหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ คุณต้องเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกัน นะครับเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับจะเป็น ภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีนสองเข็ม นะครับสองโดสนะครับหรือจะฉีดวัคซีนโดสเดียวนะครับมาแล้วมากกว่าสิบสี่วันนะครับก็คือวัคซีนโดสเดียวที่ฉีดก็คือเป็น ของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับที่การันตีว่าฉีดเพียงแค่โดสเดียวแล้วก็ในระยะเวลาสิบสี่วันก็จะมีภูมิขึ้นมานะครับไม่ต้องฉีดสองโดสหรือ คนที่เคยเป็นโควิด สิบเก้า นะครับติดโควิดแล้วก็ หายรักษาหายแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีภูมิคุ้มคุ้มกันนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขแล้วการลงทะเบียนเนี่ยนะครับต้องลงทะเบียนผ่าน มาซาร์อัลอิเล็กโทรนีนะครับก็คือต้องลงทะเบียนผ่าน ระบบออนไลน์เท่านั้นเองนะครับไม่ผ่านบริษัทไม่ผ่านบุคคลไม่ผ่านองค์กรนะครับผ่านลิงก์นะครับลงทะเบียนอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทางการซาอุดิอาระเบียออกมาการันตีนะครับบอกว่า ไม่มีการ ในการพิจารณาคัดเลือกคนที่จะไป ได้สิทธิ์ในการไปประกอบพิธีฮัจญ์ในจำนวน หกหมื่น คนเนี่ย นะครับก็จะพิจารณานะครับไม่พิจารณาจากว่าใครลงก่อนลงหลังนะครับใครลงก่อนจะมีสิทธิ์ก่อนอันนี้ไม่ใช่ first in first out ไม่ใช่นะครับแต่ว่าจะพิจารณาจาก หนึ่งคุณมีมีภูมิคุ้มกันนะครับสองคุณในระยะเวลาห้าปีคุณไม่เคยประกอบพิธีฮัจญ์มานะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ย ก็คือคุณไม่มีโรคเรื้อรัง นะฮะไม่มีโรคเรื้อรังโรคเบาหวานไขมันความดันโรคไตโรคหัวใจ นะครับทั้งหลายทั้งปวงนะฮะแล้วก็อายุคุณอยู่ในระหว่าง สิบแปด ถึง หกสิบห้า ปีนะครับแล้วก็อันหนึ่งที่ที่เป็นข้อสังเกตนะครับก็คือว่าผู้หญิงโดยปกติเนี่ยในการไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับจะต้อง มีมะฮรอมนะครับเป็นสามีเป็นเป็นสามีเป็นพี่ชายเป็นพ่อเป็นปู่นะครับแต่ว่าในการลงทะเบียนในครั้งนี้เนี่ย ทางการซาอุดิอาระเบียบอกว่าผู้หญิงสามารถที่จะ ลงทะเบียนนะครับลงของตัวใครตัวมันเนี่ยนะครับแต่ว่าสามารถที่จะใช้มะฮรอมนะครับเดินทางไปกับกลุ่มผู้หญิงหรืออัสบะตุนนิซะนะครับสามารถที่จะเดินทางไปกับกลุ่มผู้หญิงได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมกับคนที่เป็นมะฮรอมเป็นพ่อเป็นสามีเป็น เป็น ปู่นะครับหรือเป็นน้องชายเป็นพี่ชายเนี่ยซึ่งประเด็นอันนี้เนี่ยนะครับก็คงจะได้ให้ ท่านอาจารย์อามีนนะครับได้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับในช่วงเวลาสนทนาภาษาฮัจญ์แบบนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่ มี ข้อที่น่าสนใจนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจากข้อมูลนะครับของกระทรวงฮัจญ์เนี่ยนะครับใน การลงทะเบียนเนี่ยนะครับเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการลงทะเบียนสิบเอ็ดวันด้วยกันนะฮะจนกระทั่งถึง วันที่นะครับวันพุธที่ยี่สิบสามนะครับมิถุนายนมีระยะเวลาสิบเอ็ดวัน จากข้อมูลเนี่ยนะครับในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยนะครับปรากฏว่ามี คนลงทะเบียนนะครับแจ้งความจำนงเนี่ยเพื่อที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับ สี่แสนห้าหมื่น คน นะครับเป็นเป็นฮุจญาตในประเทศแล้วก็เป็นบุคคลที่ ต่างชาติที่อยู่ในซาอุดิอาระเบียนะครับก็ ลงทะเบียนนะครับ สี่แสนห้าหมื่น คนนะครับก็เป็นจำนวน พอสมควรทีเดียวนะครับแสดงว่าคนซาอุดิอาระเบียเองก็ต้องการที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับแล้วก็ณถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเกือบหนึ่งล้านคนนะฮะที่แจ้งความจำนงในการที่จะลงทะเบียนเพื่อไปประกอบพิธีฮัจญ์อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ เปิดโอกาสให้ฮุจญาตในประเทศนะครับที่เป็นคนซาอุดิอาระเบียในการที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์แล้วก็คนต่างชาติที่มีถิ่นพำนักอยู่ในซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วทีนี้ ปีนี้ก็ หกหมื่น คนเนี่ยก็เป็นเป็นฮุจญาตภายในประเทศแน่นอนแล้วทิศทางนะครับของการดำเนินกิจกรรมในเรื่องของฮัจญ์นะครับในประเทศไทยสำหรับบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยเราจะมีทิศทางอย่างไรนะครับตอนนี้นะครับเราติดต่อกับท่านอาจารย์ภักดีมะแอนะครับประธานบริหารบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับที่โฟนอินนะครับเข้ามาพูดคุยกับพวกเรานะครับว่าปีนี้ฮุจญาตในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้ไป ประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้นะครับแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับปีหน้าเราจะมีทิศทางอย่างไรครับก็ให้สลามอะลัยกุมครับท่านอาจารย์ครับ
ครับวะซัลลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์อาบิดีนครับ
ครับผมครับผม
เอ่อสลามอะลัยกุมอาจารย์อาบิดีนแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผม
เอ่อ คือในเรื่องของฮัจญ์ในปีนี้เนี่ย ก็น่าจะสรุปได้แล้วว่า
ครับ
ในทางปฏิบัติเนี่ย ซึ่งเราก็ลุ้นกันมารอกันมาแม้กระทั่งเราก็เตรียมการฉีดวัคซีนไว้บ้างแล้วด้วยซ้ำเอ่อเพื่อว่านึกว่าถ้าทันก็จะได้ไปปีนี้แต่ปีนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับทางรัฐบาลซาอุดีก็
ครับ อืม
อนุญาตให้กับคนซาอุดี
ครับ
ซึ่งเป็นภายใน แล้วก็เป็นคนหรือเป็นคนที่อยู่ในภายในประเทศซาอุดี
ครับ
น่าจะจำนวนก็น่าจะไม่เกินประมาณ หกหมื่น คน
ครับหกหมื่นคนอาจารย์ครับ
นะครับ แต่ซึ่งก็มีเงื่อนไขอะไรต่างๆมากมายแต่หนึ่งในเงื่อนไขนั้นก็คือต้อง ฉีดวัคซีนโควิด สองเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงจะเข้าไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้โอเคอันนี้
ครับ ครับ อืม
อันนี้ก็คือเป็นเรื่อง หลักการที่เขาวางไว้แต่ที่แน่ๆก็คือว่าพี่น้อง
ครับ อืม
จากประเทศไทยเราก็ปีนี้ไปไม่ได้
ครับ อืม
อินชาอัลลอฮ์ก็คิดว่าทิศทางถ้าเป็นในลักษณะเช่นนี้การเตรียมการแบบนี้เนี่ยซึ่งซาอุดีก็มีการเตรียมการอย่างรัดกุมแล้วก็
อืม
ป้องกันอย่างเข้มงวดเพื่อจะให้ฮุจญาจเนี่ยได้รับความปลอดภัย
ครับ
ก็น่าจะเป็นปีหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นไปในทางที่ดี
อืม
ก็เรียนอย่างนี้นะครับพอมันเป็นลักษณะเช่นนี้แล้วซึ่งทางบริษัทดาน่ากรุ๊ปเองเนี่ยเราก็พยายาม กันมาตลอดตั้งแต่ต้นก็ แจ้งให้กับ พี่น้องฮุจญาตของดาน่าเองแล้วก็ของพี่น้องมุสลิมที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เนี่ยเราแจ้งมาตลอดเราทำความเข้าใจ รับทราบเรื่องราวต่างๆขั้นตอนต่างๆพร้อมกันมาตลอดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็คือแน่ๆก็คือว่าปีนี้ ก็คงยังไปไม่ได้
ครับอืม
แต่ยังไปไม่ได้นี้ถามว่าพี่น้อง ที่ได้ยื่นทะเบียนลงทะเบียนออนไลน์ไว้กับบริษัทดาน่ากรุ๊ปซึ่งยังค้าอยู่ในระบบตอนนี้ร้อยกว่าคนเนี่ย
ครับ
ทำอย่างไร
อืม
ก็เราก็เลยยืนยันทางบริษัทเนี่ยยืนยันไว้เลยว่า ขอยืนยันในสิทธิ์ ของเราและก็ทั้งทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือยืนยันว่าเราจะเดินทางไปในปีต่อไป
อินชาอัลลอฮ์
ตอนนี้ แบบดาน่ากรุ๊ปเนี่ยเรายืนยันชัดเจนไปกับ ว่าเราจะต้องเดินทางไปในปีต่อไป
ครับ
นะครับเพราะงั้นก็เรียนให้กับ พี่น้องที่ลงทะเบียนออนไลน์ไว้ปีนี้มันสถานการณ์มันไม่ดี ยังไม่ค่อยมั่นคงนักซึ่งซาอุดีก็ยังไม่เปิดโอกาสให้เราไปเราก็เลยไม่ได้ไป
ครับ ครับ
ทางบริษัทก็เห็นดีด้วยกับการอันนี้เพราะถ้าไปแล้วมันก็จะฉุกละหุกพอสมควร
ครับผม
ไม่ได้ไปแต่เราก็ยืนยันไว้ว่า จำนวนของ พี่น้องฮุจญาตที่ลงทะเบียนออนไลน์ไว้ผ่านบริษัทดาน่ากรุ๊ปไปที่กรมการปกครองนี้เรายืนยันไว้ว่าเราจะเดินทางไปในปีต่อไปเลย
อืมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียนอย่างนี้นะครับ พี่น้องก็คงจะสบายใจไปในระดับหนึ่งเพราะบางท่านก็โทรมาถามบางท่านก็ติดตาม เรื่องราวเหล่านี้อยู่ก็ว่าเอ๊ะจะไปได้ไหมถ้าไปแล้วจะปลอดภัยไหมอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ซึ่งบางคนก็เออไม่รู้จะทำไงก็บอกเอาแล้วแต่บริษัทก็แล้วกันบริษัทดาน่ากรุ๊ปจะเอายังไงก็จะเอาอย่างนั้น
ครับ
เราก็ไม่ใช่ว่าจะนิ่งนอนใจโดยว่าจะยังไงว่าให้ไปไปให้มันได้ไปไปก็แล้วกันไม่ใช่เราก็ตรวจสอบแล้วก็ดูเอ่อตรวจตรา ที่เอ่อสำรวจ หลักการต่างๆว่ามันปลอดภัยไหมก็บังเอิญก็ว่าโอเค เอ่อเราก็มีความไม่ค่อยสบายใจที่จะให้ไปอยู่แล้วบัดนี้ทางรัฐบาลซาอุดีก็บังเอิญว่าปีนี้ไม่ยังไม่อนุญาตให้ต่างชาติเข้าไปด้วย
ครับ
ก็เลยอัลฮัมดุลิลละห์เราก็เตรียมการไว้สำหรับปีต่อไปเลยนะครับ
อืม ครับอาจารย์อาจารย์ครับทีนี้อย่างนี้เนี่ยเอ่อคนคนที่ยังมีชื่ออยู่ในระบบเอ่อคนที่ได้ได้ออนไลน์เอาไว้เนี่ยก็อินชาอัลลอฮ์ก็คือจะได้ไปปีหน้าใช่ไหมครับ
นะครับ ครับครับครับเรายืนยันไว้เลยว่าปีหน้าสิทธิสิทธิ์เราก็ยังอยู่
นะครับแล้ว ครับ
นะครับเรายังอยู่ปีหน้าหมดทุกอย่าง
ครับ
เรายังเรียนอย่างนี้กับเพราะตอนนี้มันมีพี่น้องที่ไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนออนไลน์ไว้หรือบางคนลงทะเบียนออนไลน์ไว้แต่ว่าขอถอนออกมาก่อนแล้ว
ครับ อืม
ก็ยังถามว่าแล้วถ้าจะไปใหม่ทำอย่างไร
ครับ
ผมก็เลยเรียนว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงยังไม่เอ่อยังไม่มีชื่ออยู่ในระบบ
ครับ
ก็ขอให้ว่าถ้าอินชาอัลลอฮ์ตั้งใจจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็เตรียมตัวได้แล้ว
อืม
ก็มีหลายท่านที่ให้บัตรประชาชนให้อะไรอะไรมากับทางบริษัทเพื่อเตรียมตัวไว้สำหรับที่จะออนไลน์
อืม
เดินทางลงทะเบียนเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์กับเราบริษัทนาโนกรุ๊ปในปีต่อไปกันหลายท่านแล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใคร ผู้ชมทางบ้านที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะไปดีหรือจะไม่ไปดีก็ขอเรียนให้ทราบว่า
อืม
ให้เตรียมตัวได้เลย
ครับ
นะครับอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าเนี่ยทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีก็ขอให้เตรียมบัตรประชาชนเตรียมอะไรมาที่บริษัทดาน่ากรุ๊ปเราหรือ
ครับ
มาที่บริษัทโดยตรงหรือ จากทีมงานของเราทีมงานนักวิชาการและทีมงานของเราที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยท่านประสานมาจากคนใดคนหนึ่งได้เลย
ครับ
เอาบัตรประชาชนมาก่อนแล้วเราก็เตรียมตัวไว้ที่จะทำเพราะระบบเปิดพับนี่เราก็จะยืนยันเข้าไปทันทีเลย
ฮะ ครับอาจารย์อาจารย์แล้ว
นะครับ ครับ
แล้วคนที่เขาถอนชื่อออกไปล่ะครับอาจารย์เขาบอกว่าเอ๊ะสิทธิ์สิทธิ์เขายังไง
ตอนที่ ก็เอามาใส่ใหม่ได้ก็ก็มาออนไลน์ก็มามาเริ่มใหม่มาเริ่มใหม่แต่ว่าสิทธิเนี่ยมันก็จะต่างกันกับ
อืม อืม
กับคนที่ชื่อยังอยู่
มีชื่ออยู่ในระบบ
แอบยังอยู่ในระบบเพราะอยู่ในระบบเนี่ยสิทธิไอหมายว่าสิทธิถ้าสมมติว่าจะเป็นโควต้าเนี่ยเราก็อยู่ในระดับอยู่แล้วอยู่ในระบบอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ อืมอืมอืม
แต่ถ้า สำหรับคนที่ถอนไปก็รีบเอาเอ่อเอาเอาอะไรนะฮะเอาเอกสารมามาใหม่แล้วเราก็จะได้เตรียมการเพื่อจะได้ยืนจะยืนยันในการเดินทางต่อไปได้
เอกสาร ยืนยัน อืม อืมครับผม
นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ทางที่ดีนะครับพี่น้องครับ ใครที่อินชาอัลลอฮ์เนียดไว้ว่าจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็ ทุกคนเลยนะครับ
อืม
ก็เตรียมเอกสารแล้วก็มาประสานกับทางเรานะครับจะเป็นมาที่ผมโดยตรงหรือมาจะมาที่ ทีมงานนักวิชาการของเราสนิทกับท่านใด
ครับ
ก็ประสานมาได้เลยนะครับเราจะเตรียมการเตรียมการไว้แล้วเพื่อที่จะได้
ครับผม
ไม่ให้พลาดโอกาสอีกต่อไปนะครับ
อืมครับผมแล้วทีนี้มีมีพี่น้องถามว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเอ่อปีนี้ไม่ได้ไปปีหน้าไปเนี่ยราคาเนี่ยอาจารย์มีพี่น้องถามเหมือนกันราคาจะยังไงอาจารย์อาจารย์
นะฮะ อ๋อ ครับครับ ผมว่าเอาอย่างนี้เอาเอาเอาอย่างก่อนนะครับในในในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
เอ่ออินชาอัลลอฮ์เอ่อในใน เรื่องราคาเนี่ยปีนี้เนี่ยผมดีใจที่ที่ทางรัฐบาลซาอุดีไม่
ครับ ไม่ให้ไป
อนุญาตให้พี่น้องเราได้ไปฮัจญ์ในปีนี้เนื่องจากว่าอะไรนะครับเพราะถ้าไปปีนี้เนี่ยราคามันสูงขึ้นมากโดยระบบของมันที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง
ครับ อืม อืม
state quarantine
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ การไปกักตัวที่เอ่อ state quarantine ที่ซาอุดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
เอ่อ การตรวจ swab อะไรอะไรต่างๆโอเควัคซีนเนี่ยโอเคฟรีและรัฐบาลฉีดให้
อืมอืม ครับ อืมอืม
แต่ว่า นอกจากนั้นเนี่ยเราต้องเสียค่าเอ่อ ค่าค่า state quarantine ทั้งไปและกลับ
ครับ
จากประเทศไทยเนี่ยขาไปเก้าวันขากลับอีกสิบสี่วันอะไรต่างๆเหล่านี้ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มหมด
อืมอืม ครับ
ค่าใช้จ่ายจะขึ้นสูงไปตามลำดับแม้กระทั่งในซาอุดีเองเนี่ยก็ต้องไปตรวจ ทำทำ swab ทำอะไรต่ออะไรอีกที่นู่นซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายทางนั้นและเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยในปีนี้เนี่ยรัฐบาลซาอุดีโดยกระทรวงสาธารณสุขเขาเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าพื้นที่ที่มีนาอาราฟาเนี่ยจะอยู่ได้ให้คนฮัจญีอยู่ได้เนี่ยจาก
สวอปอืม ครับ ครับ อืม
เอ่อห้าสิบตารางเมตรเนี่ยต่อสิบคน
สองเมตร ครับคน
ต่อสิบคนซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันแพงขึ้นหมดแหละฮะ
คนละห้าตารางเมตรอืม ครับ
รถเนี่ย รถแทนที่จะนั่งได้สี่สิบแปดคน
ก็นั่งได้แค่ยี่สิบ
ก็นั่งได้ยี่สิบคน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันทุกอย่างมันมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหมดทุกอย่างแม้กระทั่งตั๋วเครื่องบินตั๋วเครื่องบินจากประเทศไทยเราไปก็ในในถ้าในลักษณะเช่นนี้เนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
เที่ยวบินที่มันเป็นลักษณะนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะงั้นค่าใช้จ่ายบินเนี่ยสูงมากเราคิดดูเราเราเนี่ยเราเราเข้าเข้าเนี่ย
อืม ประมาณ ครับ
สามแสนมีอัพในปีนี้ถ้าได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ค่อยสบายใจที่ว่าจะต้องไปเสียเงินกันมากมายเพราะว่ามันมันต้องไปเสียในขั้นตอนต่างๆของการป้องกันโควิดเนี่ยมันมันจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายไปโดยอัตโนมัติ
สามแสนบวก <chuckles> อืม ครับ อืม ก็
แต่ในปีต่อไปเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ทุกคนฉีดวัคซีนกันหมดอะไรกันหมด
ครับ อืม
อาจจะลดเรื่อง state quarantine อาจจะต้องอะไรอะไรต่างๆตัดขั้นตอนที่จะต้องเสียเงินมากไป
อืมอืม
ออกไป
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันก็จะลดลงมาเพราะงั้นจะเท่าไหร่นั้นอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับ
ครับ รอติดตาม
เอ่อ ผมก็ยังยืนการอย่างนี้นะฮะว่า
ครับ
เราก็เก็บอยู่เท่าเดิมนั่นแหละพี่น้องบางคนก็จ่ายตังค์มาเต็มแล้วก็ยังมีอยู่ที่ผมแล้วก็แต่ว่าอาจจะมีส่วนที่จะต้องเพิ่มกันเท่าไหร่นะถึงตรงนั้นเราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเราก็ถือว่าเราจะ
อืม อืม ครับผม ก็
รับรองพี่น้องให้ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์กันแล้วกันเรื่องอะไรเดี๋ยวเราเปิดใจเปิดราคาเปิดอะไรกันให้หมดว่าโอเคไอ้นี่มันเป็นเท่านี้นะเป็นเท่านี้ก็ต้องเก็บพี่น้องเท่านี้เราจะบอกให้พี่น้อง
ครับ ครับ ครับผม
ทราบแบบเปิดกันเลยนะครับ
ครับผม ก็เอาเป็นสรุปว่าปีนี้ไม่ได้ไปอินชาอัลลอฮ์เราก็จะยก
นะฮะ อ่า
ขบวนอินชาอัลลอฮ์ไปในปีหน้ารวมถึงคนที่ที่พร้อมในการที่จะลงทะเบียนใหม่กับคนที่ถอนออกไปก็เอากลับมาลงทะเบียน
ครับ อ่า
ในอีกรอบหนึ่งนะครับก็อินชาอัลลอฮ์
อ่าตอนตอนนี้ผมผมคนคนเก่าที่ลงทะเบียนอยู่แล้วแล้วเรายืนยันเราก็ยังยืนยันอยู่ว่าจะไปปีหน้าเนี่ยผมไม่ไม่ค่อยห่วง
ครับ อืม
คนจำนวนนี้มากนัก
ครับ
แต่ว่าผมจะห่วงจาก คนที่จะยังไม่ไปยังลังเลอยู่เนี่ยผมอยากจะให้ตัดสินใจ
อืม
อยากจะให้ตัดสินใจเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เตรียมการนะครับเตรียมเอกสารนะครับติดต่อมาที่เราเลย
เพราะ อืม ครับ
แล้วก็เพื่อจะได้ไม่ เสียโอกาสอีกอะไรอะไรทำนองนี้ครับ
ครับอืม ก็ผมผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยคนคงจะลงทะเบียนเยอะเพราะว่าผมเช็คข้อมูลจากเฉพาะในประเทศซาอุดิอาระเบียนะอาจารย์
ครับ
วันแรกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับวันแรกที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยคนลงทะเบียน
ครับ
สี่แสนห้าหมื่น คนอาจารย์
โอ้
แล้วก็ณปัจจุบันนี่เกือบล้านคนนะครับที่ที่ แสดงความจำนงเข้าไปในระบบออนไลน์ว่าอยากจะไปฮัจญ์นะเป็นคนในประเทศคนซาอุคนต่างชาติที่อยู่ในซาอุเนี่ยเกือบล้านคนแล้วครับตอนนี้นั่นก็แสดงว่าคนคนอยากไปฮัจญ์อืม
ครับ อืม เพราะว่ามันอั้นมาสองปีแล้วสิ
ใช่ครับผมก็
เพราะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องจากประเทศไทยนะพี่น้องที่ตั้งใจไว้เนียดไว้เนี่ยผมว่า
อืม ครับ อืม
เออ ยังไงต้องรีบตัดสินใจ
ครับ
นะครับเพื่อเดี๋ยวโอกาส เราเราตั้งใจแล้วแล้วก็ถ้าเป็นเป็นปัญหาเรื่องโควต้าเรื่องอะไรต่างๆเรายังลังเลอยู่
อืม
ชื่อเราอาจจะไปอยู่ท้ายๆซึ่งอาจจะตกหล่นไปอีกมันก็จะเสียโอกาสไปอีกนะครับ
อ่า อืม
ก็อย่าลังเลเลยนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ต้องยั้งแล้วกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เรียนเชิญ
ครับครับผม
นะครับ ทางบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยเราก็พร้อมที่จะได้รับพี่น้องแล้วก็เอามาลงทะเบียนออนไลน์ไว้ให้เข้าสู่ระบบไว้อินชาอัลลอฮ์ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเราก็จะได้เดินทางกันไป
อืม ครับ ครับ
ตามที่เราต้องการอัลฮัมดุลิลละฮิอินชาอัลลอฮ์ครับ
ก็ ครับผมครับจากัลลอฮ์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ภักดีครับที่วันนี้โฟนอินเข้ามา
ครับ ครับ ครับครับ
คุยกับพวกเรานะครับผม
ครับ ขอโทษด้วยที่วันนี้ไม่สามารถจะเข้ามาร่วมรายการได้นะครับพอดีติดภารกิจอยู่นะครับ
ครับ โอเคไม่เป็นไรครับอาจารย์จากัลลอฮ์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับครับครับสลามอะลัยกุมสลามอะลัยกุมครับครับสลาม
ครับผมก็พี่น้องครับอาจารย์ภักดีก็ยืนยันนะครับว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับคนที่มีชื่ออยู่ในระบบนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ในระบบของบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยนะครับอยู่ในระบบของกระทรวง ของกรมการปกครองเนี่ยนะครับก็ประมาณร้อยกว่าคนนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ก็ จะยืนยันนะครับในการที่จะเดินทางไปปีหน้าแล้วก็พี่น้องที่ มีความประสงค์มีความต้องการนะครับว่าสนใจนะครับอยากจะไปฮัจญ์นะครับเห็นเข้าไปกันแล้วก็อยากจะไปแล้วก็ในช่วงที่ไปไม่ได้นี่ก็อยากจะไปนะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับเตรียมเอกสารเตรียม ในส่วนของ การติดต่อประสานงานนะครับติดต่อกับที่บริษัทติดต่อกับทีมงานนะครับนักวิชาการของบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับแจ้งความจำนงนะครับรวมถึงคนที่ได้ถอนชื่อออกไปก่อนหน้านี้นะครับก็ยังสามารถในการที่จะกลับเข้ามานะครับแจ้งนะครับในการที่จะยืนยันเพื่อที่จะ เป็นหนึ่งนะครับจากคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องนะครับอย่างที่ ผมได้เกริ่นนำในเบื้องต้นนะครับว่าทางการซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ เปิดให้คนที่อยู่ในประเทศนะครับคนซาอุดิอาระเบียและคนต่างชาติที่ มีถิ่นพำนักอยู่ในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับลงทะเบียนนะครับผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับไม่มีบริษัทไม่มีนายหน้านะครับ แล้วครบตามเงื่อนไขเนี่ยนะครับมีระยะเวลาสิบเอ็ดวันนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็คือเกือบล้านคน นะครับซึ่งก็จะสิ้นสุดในวันพุธหน้า นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวันที่สิบห้าก็จะ ประกาศผลนะครับประกาศผลว่าใครบ้างที่ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน หกหมื่น คนที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับในปี หนึ่งสี่สี่สองนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมี มีแพ็กเกจนะครับมี ในส่วนของราคาต่างๆนะครับที่ทางการซาอุดิอาระเบียได้กำหนดออกมาแล้วนะครับก็ อินชาอัลลอฮ์นะครับในวันพุธหน้าก็คงจะได้นำมาพูดคุยกับพวกเรานะครับแต่ว่าสถานการณ์นะครับแจ้งกับพี่น้องนะครับเป็นข้อมูลก็คือสถานการณ์ในประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยตอนนี้ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับได้ฉีดวัคซีนไปนะครับมากกว่าสิบหกล้านโดสนะครับกับประชากรของตนเองกับ คนที่เป็นคนต่างชาติที่มีถิ่นพำนักอยู่ในซาอุดิอาระเบียนะครับฉีดไปมากกว่า สิบหกล้านโดสนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อวานนี้นะครับข้อมูลอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มนะครับในประเทศ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า คนนะครับก็ รักษาหายก็ในจำนวนใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับก็คือหวังนะครับว่าจะฉีดวัคซีนนะครับให้กับประชากรนะครับครบ ประชากรของตนเองเนี่ยนะครับจากเดิมที่วางแผนเอาไว้ว่าจะฉีดให้ครบภายในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ ขยับเวลาออกไปนะครับก็คือฉีดให้ครบภายในช่วงของ เทศกาลฮัจญ์นะครับซึ่ง จาก Twitter นะครับของ กระทรวงพาณิชย์ ของกระทรวงมหาดไทยของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับได้ประกาศนะครับประกาศออกมาชัดเจนแล้วว่าหลังจากนี้อีกสี่สิบแปดวัน นะครับก็คือประมาณวันที่ยี่สิบซุลฮิจญะห์ก็คือหลังจากเทศกาลฮัจญ์แล้วเนี่ยนะครับ ผู้คนจะฉีดวัคซีนครบนะครับ ทั้งประเทศของซาอุดิอาระเบียแล้วก็เขามี นโยบายนะครับที่จะออกกฎกระทรวงออกมาว่า ใครที่ ฉีดวัคซีนนะครับยังไม่ครบ สองโดสหรือยังฉีดไม่ครบโดสนะครับหนึ่งโดสแล้วก็ยัง ฉีดไม่ครบแล้วก็ระยะเวลาไม่เกินไม่ถึงสิบสี่วันนะครับที่ฉีดของจอห์นสันจอห์นสันเนี่ยหรือเป็นบุคคลที่ไม่ใช่บุคคลที่หายป่วยจากโรคโควิดเนี่ยนะครับห้ามนะครับเข้าไปหน่วยงานราชการนะครับห้ามไปยังสถานที่สาธารณะห้าม เข้าไปในที่ชุมชนนะครับห้ามเข้าไปในร้านค้านะครับองค์กรต่างๆสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ ในที่ผู้คนทั้งหลายเข้าไปนะครับจะเป็นกระทรวงจะเป็นทบวงจะเป็นสถานที่ราชการนะครับหน่วยงานอะไรต่างๆเนี่ยคนที่ ไม่มีภูมินะครับยังฉีดวัคซีนใหม่ครบใหม่มีภูมิต่างๆเนี่ยก็จะห้ามห้ามเข้าไปนั่นแสดงว่า ซาอุดิอาระเบียก็ก็เริ่มนะครับในการที่จะเดินหน้าขจัดนะครับในการที่จะทำให้โรคนี้หายไปนะครับจากซาอุดิอาระเบียก็ คาดว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับในปีหน้านะครับสถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นแล้วก็การไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ ก็คงจะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ลดน้อยลงไปนะครับจากที่ ในการเข้าจะเข้าไปทำอุมเราะห์นะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องจองผ่านแอปเอียตะมัรนานะครับก็ต้องมีวันเวลาของตนเองที่ ที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับจะเข้าไปละหมาดในมัสยิดฮารอมมัสยิดนบีจะเข้าไปเราฎอเนี่ยก็ต้องจองผ่านแอปนะครับ เอียตะมัรนานะครับก็ต้องจองทั้งหมดนะครับจะเข้าละหมาดเหมือนในอดีตในปัจในอดีตที่เราเคยทำนะครับไปละไปละหมาดเวลาใดก็ได้จะลงตะวาฟตะวาฟเสร็จนั่งอ่านอัลกุรอานนะครับหรือเข้าไปละหมาดเสร็จแล้วอ่านอัลกุรอานเห็นคนน้อยๆจะลงไปลานตะวาฟ ในอดีตเราทำอย่างนั้น นะครับแต่ถ้าหากว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เราทำอย่างนั้นไม่ได้อันนั้นก็เป็นฮิกมะห์อย่างหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราว่าในยามที่คุณมีโอกาสเนี่ยจงรีบเร่งจงฉกฉวยโอกาสในการที่จะทำคุณงามความดีอย่าปล่อยให้โอกาสนั้นสายสูญหายไปแล้วเราก็เสียดายว่าทำไมฉันไม่ทำดังนั้นเนี่ยท่านพี่น้องที่รักที่รักครับเรามีโอกาสในการที่จะทำความดีเตรียมความพร้อมในการที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ตั้งใจนะครับนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์จะตอบรับในส่วนของดุอาของเราวันนี้นะครับ ขอบคุณนะฮะพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการ สนทนาภาษาฮัจญ์กับดาน่ากรุ๊ปขอบคุณท่านอาจารย์ภักดีนะครับ ท่านประธานบริหารบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับที่ กรุณาโฟนอินเข้ามาพูดคุยกับพี่น้องนะครับขอบคุณ สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยาตีมทีวีนะครับที่ให้ เวลากับบริษัทดาน่ากรุ๊ปได้นำเสนอสาระวิชาการข้อมูล ข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงกิจการฮัจญ์นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ เอ็ม ซี อาร์ ทุกๆคนเจ้าหน้าที่ที่สถานีนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในทุกๆค่ำคืนของวันพุธตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงเวลาละหมาดอิชาวันนี้คงจากลาด้วยกับคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر.